สวัสดีนะแคนหนึ่งดาว ฟังนะ การวอลแคนครั้งใหญ่มันจะเริ่มขึ้นแล้วเนาะ มันจะมีแล้วครั้งนี้ มีแหละ ไม่ต้องบอกว่าไม่มีเลย มันมีแล้วตอนนี้ สมัครวันที่ 10 ถึงวันที่เท่าไหร่นี่แหละ เอาหนึ่งนะครับ นี่เนาะ พี่ลงแข่งไปเรียบร้อยแล้ว โอเค ให้การแข่งขันครั้งนี้ จะมีท็อป นบ บอล นนท์ แนท เอเชีย จะแก้ไขอะไรเดี๋ยวพี่แก้ไขเองเนาะ แข่งครั้งนี้ไม่ได้แข่งธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ เอาวะ นี่ นี่ เอา นี่ รับสมัครวันที่ 5 ถึง 11 มิถุนา 57 16 แล้วปิดแข่งขันนะครับ พี่ก็สมัครเรียบร้อยแล้ว เพื่อการ ก็แข่งหนึ่งดาวนี่แหละ เห็นบ่นบอกอยากแข่ง อยากคงอยากแข่ง แข่งก็มีด่าน เอ็มสเตชัน หอ เอ้ย มินิฮอล ด่านที่ไม่รู้ หอสมุด แล้วก็ซาฟานะครับ การแข่งครั้งนี้เนาะ กฎก็ไปอ่านเอาเองเนาะ จะเป็นแบบเป็นค่า 100 ตัวเนาะ ดูเวลาด้วยว่ากี่โมงแล้ว พี่ก็ทำเพื่อแคนหนึ่งดาวเยอะแล้วเนาะ ครั้งนี้ก็จะครั้งสุดท้ายแล้ว โอเค เจอกันวันแข่ง บาย